ครับผมก็สวัสดีครับ มาเจอกันเลยนะครับ อยู่ในช่องช่างติ๊กโมเดลครับ วันนี้เจ้าคุณปู่ครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ระยะเวลาการสร้างเกือบเดือนครับคันนี้ เพราะว่าทำไปทีเล็กทีน้อยครับ คุณปู่จะใช้ขากระจกแบบทรงยุ่นนะครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยครับเปียกๆเลยนี่ครับกระบะดำทรงยาวครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันเต็มๆกันนะครับหน้าตา เราออกการครับคุณปู่หน้าร็อกกี้ครับคันนี้บังฝุ่นท้องช้างครับ เหมือนที่ลงให้ดูกันในวิดีโอช็อตนะครับเนี่ยบังฝุ่นท้องช้างกระบะฝาข้างเลสนะครับกระบะเลสเงาตาแตกเหมือนกันนะเนี่ยหม้อก๋วยเตี๋ยวครับหม้อก๋วยเตี๋ยวที่ทำให้ดูกันไปเมื่อวานนะครับเอามาใส่คุณปูแล้วเรียบร้อยครับค่อนข้างจะใหญ่นะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวแบตเตอรี่ถังลมฟรีครับกระจกของเขานี่ครับทรงนี้ครับน่ารักครับกระจกทรงยุ่นครับแบบสั้นๆนะครับกันชนร็อกกี้หน้าร็อกกี้ครับผมเอามาแปะใส่ครับตามจริงใส่ของฮีโน่ใส่ของอะไรก็ได้ครับคันนี้คุณปูหน้ายาวกระบะดำทรงใหญ่ครับสายแบกครับดูครับยังไม่เสริมระแนงข้างนะครับนี่ถ้าระแนงข้างเข้าไปน่าจะสูงใหญ่นะครับเดี๋ยวมาชมดำกันครับนี่ครับกระบอกดำเดี๋ยวขออนุญาตตั้งก่อนแป๊บนึงนี่ข้างล่างดำ <laughs> ใส่สีเหลืองสีส้มนะครับสีน้ำเงินนี่จงอางยาวครับคันนี้ส่วนบนหัวครับยังไม่มีอะไรครับช่างติ๊กไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเดี๋ยวดูก่อนครับบางทีก็จะใส่เป็นลู่ลมนะครับหมวกลู่ลมข้างบนบางทีก็จะใส่ราวไฟครับคอยดูก่อนประมาณนี้คัสซีเล็กครับคุณปูแต่ว่าซับบนนะครับนี่ซับรองดำนะครับซับเข้าไปก็หนาครับแข็งแรงนะครับก็มี ถังน้ำมันครับนี่ครับใหญ่เลยครับ ลืมทำ ที่เปิดนะครับ กระบอกดำก็ทั่วไปครับใส่ตัวเดียวกันครับขาตะกแตน ตัวเดียวกันครับ บังโคลน เลดครับเลดสองข้างครับคันนี้ นี่ครับเลดสองข้างเลย ก็ถือว่าเป็นหน้ายาวครับคันแรกครับทั้งที่เคยทำ จะทำเลียนแบบก็มัน รถสมัยเก่ามันถ้าเป็นอีซูสมัยเก่านะครับหัวยาวมันจะ หน้าเขาจะ มีว้าวตรงกระโปรงตรงซุ้มล้อมันนะครับทำยากครับผมก็เลยทำแบบเหลี่ยมๆให้มันง่ายๆครับ ประมาณนี้ครับ ยางเหมือนเดิมครับนี่ ตอนยกขึ้นก็ยางก็ขึ้นตามมันนี่ฮะ ขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับ รอไม่รออะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ พูดคุยกันได้ครับ นี่ครับสภาพนี้เลยคุณปู่เสร็จแล้วครับเหลือแต่ลอง วิ่งดินใส่หินใส่อะไรให้ดูกันนะครับ ใช้เวลาสร้างค่อนข้างนานครับจากนี้ก็จะเริ่มปรับสภาพแล้วครับชอบไปเอกเมืองศรีนะครับคันแรกครับตอนนี้ จะปรับสภาพไปในทางแนวทางไหนครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ถ้าใส่ไฟข้างบนก็น่าจะเพิ่มความ ดุดันให้เขานิดนึงนะครับ กระจกยุ่น แบบเล็กๆครับ ทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับก็รีบมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ อยากก้าว เดี๋ยวไปทำฝาน้ำมันใส่ก่อนครับ ลืมทำฝาน้ำมัน ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ อย่าลืมติดตาม ช่างติ๊กโมเดลด้วยนะครับติดตามกดติดตาม ไปติดตามกันต่อที่เพจกันด้วยนะครับ เพจของช่างติ๊กโมเดลนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อจะให้ช่างติ๊กมีกำลังใจนะครับสร้างรถโมเดลให้ FC ดูกันต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามเพจให้ช่องช่างติ๊กโมเดลด้วยนะครับสวัสดีครับ